นี่นะคะ แล้วแล้วก็ได้ถึงเวลาที่ต้นนี้เมล็ดสุกแล้วนะคะ นี่ที่พี่อูผสมเกสรเอาไว้นะคะ คือลองจีโลบ้าเข้ากับ Black Velvet ค่ะนะคะ พี่อูทำการผสมเกสรไว้ เดี๋ยววันนี้มาดูพร้อมกันนี่นะคะ คือดอกมันก็ สุกบานจนได้ที่ คือคือสุกเวลาเวลามันสุกนะคะ ตอนแรกมันจะมีไอ้ไอ้ ไอ้ส่วนที่หุ้มเมล็ดตรงนี้มันไว้ปูมไว้อย่างนี้นะคะ แต่พอมันแก่เต็มที่นะคะ ส่วนนี้นะคะก็จะแตกบานออกนะคะ มันดอกไม้เลยนะคะ และอันนี้คือเมล็ด นี่คือเมล็ดที่ ที่ผสมติดนะคะ พี่อูตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าพี่อูผสมไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เดือนเก้า ปีสองศูนย์นะคะ ยี่สิบหก เดือนเก้า ปีสองศูนย์ พี่อูทำการผสมเกสร แล้ววันนี้คือ ยี่สิบหก เดือนเก้า ยี่สิบหก เดือนสิบ ยี่สิบหก เดือนสิบเอ็ด ยี่สิบหก เดือนสิบสอง ยี่สิบหก เดือนหนึ่ง สี่เดือนกว่า สี่เดือนกว่านะคะ ประมาณสี่เดือนเต็ม แล้วก็อีกวันนี้วันที่หก เนี่ยค่ะ ก็เริ่มสุกแล้ว สุกก็คือนิ่มเนี่ย พี่อูจับดูแล้วนิ่ม ระยะนี้นะคะ เป็นระยะที่เก็บเกี่ยวได้แล้ว เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่อูจะเก็บเกี่ยวเมล็ดอันนี้ แต่เดี๋ยวพี่อูต้องใส่ถุงมือค่ะ เพราะพี่อูเคย ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ พี่อูเอามือเปล่าๆเนี่ยนะคะ ไปบี้เมล็ดมัน ปรากฏว่ามัน มันมีพิษค่ะ คือมันทำให้มือพี่อูว่าคันนะคะ คันแบบเหมือนมีเข็มเล็กๆมาทิ่มปิ๊ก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 นะคะ ก็ฉะนั้นรู้แล้วว่า จะเอาเมล็ดจากไอ้ ไอ้ Alocasia เนี่ยจะต้องใส่ถุงมือนะคะ เพราะไม่งั้นมันจะมีพิษกับมือเราค่ะ นี่นะคะ ตอนนั้นคือพี่อูใช้อันนี้เป็นแม่ แล้วก็ใช้ตัว Black Velvet เป็นพ่อ ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าตอนณเวลาช่วงนั้นคือเกสรสองตัวนี้ บานพร้อมกันพอดี ไม่ใช่บานพร้อมกัน ตัวเมียต้นนี้บาน ตัวผู้ของ Black Velvet บานพอดี พร้อมกันพอดีก็เลยจัดการนะคะ ข้ามต้นนะคะ เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวพี่อุ๊บไปใส่ถุงมือแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวเราจะมา นี่นะคะ เราก็ได้เลิกตัดแล้วนะคะ แทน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  เต้า นี่นะคะ นี่ให้ดูชัดๆเลยนะคะ สภาพเมล็ดที่สุกเต็มที่นะคะ เหมือนดอกไม้เลยนะคะ น่ารักนะคะ ดอกสีแดง พี่อุ เดี๋ยวพี่อุเล่าให้ฟัง พี่อูเคยนะคะ นกนะคะ มันบินมาจากไหนไม่รู้นะคะ มาเข้าในโรงเรือนพี่อูนะคะ แล้วก็กินเมล็ดที่พี่อูเคยผสมเกสรไว้ชุดก่อน ไปหมดเลยนะคะ นกชอบกินมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้เวลามาอยู่ในป่านะคะ นกก็จะเป็นตัวที่จะแบบเอาเมล็ดพวกนี้ไปแพร่พันธุ์นะคะ นะคะ เดี๋ยวพี่อูก็จะนี่นะคะ เดี๋ยวพี่อูใส่ถุงมือละ วันนี้พี่อูไม่กลัวละ เดี๋ยวพี่อูบี้เมล็ดให้ดูเลยนะคะ ว่าข้างในมันเป็นยังไงนะ ดูพร้อมกันนะ นี่ค่ะ อืม ต้นนี้ อู้ เมล็ดเพียบเลยค่ะ ดูสิ มีสี่เมล็ดค่ะ นี่ มีสี่เมล็ดนะคะ นี่ หนึ่งเมล็ดข้างนอกของมันอะมีสี่เมล็ด นี่นะคะ พี่อุ้ยจะได้ลูกผสมของตัวเองละ แต่ว่ามันยังอีกยาวไกลนะคะ เราต้องเพาะให้งอกก่อนนะคะ เดี๋ยวลองให้ดูอีกเมล็ดนึง ว่าจะอันนี้จะมีเท่าไหร่ อ่า อันนี้ อันนี้มีแค่สองนะคะ มีแค่สอง เห็นสวยๆแบบเนี้ย โคตร โคตรที่จะแบบ มีพิษอะ ต้องใส่ถุงมือเลยนะคะ อืม เห็นปะ อืม เต็มเลยค่ะ ได้หลายต้นเลย เดี๋ยวได้มีลุ้นกันว่า ลองจิโลบ้า ไปเข้ากับตัว Black Velvet จะเป็นยังไงนะคะ รู้สึกว่าต้นนี้นะคะ เดี๋ยวพี่อูว่าถ่ายคลิปเก็บไว้ตอนที่พี่อูผสมเกสรด้วยนะคะ ถ้าพี่อูไม่เผลอไปลบทิ้งมันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เริ่มเห็นตั้งแต่ตอนที่พี่อูผสมเกสรต้นนี้กันเลยนะคะ เดี๋ยวพี่อูต้องไปตัดต่อคลิปนะคะ ถ้าเกิดว่า พี่อูไม่เผลอลบไปนะคะ เราจะมีคลิปตอนที่พี่อูผสมเกสรต้นนี้ให้ดูด้วยนะคะ คือโทรศัพท์ของพี่อูอ่ะมันเริ่มที่จะ memory เต็ม พี่อูก็เลยต้องถ่ายไปลบคลิปเก่าไปถ่ายไป บางทีไปเผลอลบอันที่เราถ่ายเก็บไว้อะค่ะ ที่แบบว่าเออเอาไว้แบบถ่ายเพื่อจะมาไว้ทำคลิปอะ ดันเผลอไปลบทิ้ง พอเผลอลบทิ้งทีนี้มันกู้คืนกลับมาไม่ได้แล้ว เพราะมันลบถาวร โอ้ ได้เม็ดเยอะมากเลยค่ะ นี่นะคะ อืม อ่า หมดละ โอ้ย เยอะมาก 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 เยอะมากค่ะ อืม เหมือนเป็นน้ำแดงๆ เหมือนน้ำพริกเลยนะคะ เห็นปะ น้ำเป็นสีส้มเลยอะ เดี๋ยวพี่อูไปจัดการ ล้างเมล็ดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเอามา นี่นะคะ พี่อูก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่อูให้ดูนะคะ เห็นไหมเอ่ย อุ้ย อ่า นี่นะคะ นี่นะคะ เอาเม็ดออกเรียบร้อย เอา เอาเปลือก เอาเนื้อออกเรียบร้อยนะคะ มันก็จะเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวเรามาเพาะกันเลยนะคะ พี่อูนะคะ ก็จะใช้ดิน TGS Green Soil นะคะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปในกระถาง อันนี้พี่อูจะเพาะในกระถางใสนะคะ พี่อูจะใส่ดินประมาณนี้ อืม ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวพี่อูจะไปรดน้ำให้ชุ่ม วันนี้จะแบ่งเพาะสองกระถาง เพราะว่าเมล็ดมันค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะเพาะสองกระถางเลย ใช้เหมือนกันนี่แหละค่ะ นะคะ เดี๋ยวพี่อูไป รดน้ำให้ชุ่มก่อนนะคะ เดี๋ยวไปรดน้ำให้ชุ่มก่อน นี่นะคะ ดินหลังจากสภาพชุ่มน้ำแล้วนะคะ พี่อูก็จะเอาเมล็ด วางไปนะคะ พี่อูจะไม่กลบนะคะ วางกระจาย อืม แบ่ง แบ่งเพาะสองอันนะคะ เพื่อถ้าเกิดว่าอันนี้เกิดติดเชื้อหรืออะไรขึ้นมา เราก็จะได้ไม่เสียหายไปทั้งหมดนะคะ ที่พี่อูแบ่งสองเพราะเหตุนี้นะคะ อืม อ่ะ แบ่ง แล้วก็อันนี้อีกอันนึงนะคะ นะคะ ก็จะใส่นี่ค่ะ อันนี้คือ vermiculite นะคะ อันนี้คือ vermiculite นี่แบบนี้นะคะ พี่อูจะโรยไปเพื่อว่าให้ vermiculite เนี่ยเป็นตัวรักษาความชื้นของเมล็ดนะคะ ตอนระหว่างการเพาะการการเพาะเมล็ดนะคะ โรยไปแบบนี้ นะคะ จากนั้นพี่อูจะฉีดน้ำ ฉีดน้ำลงไป นี่ค่ะ ความจริงแล้วเนี่ย น้ำเนี่ยควรผสมซันโทนิกไปนิดนึงนะคะ เพื่อกระตุ้นการงอก ยุงกัดขาพี่อู นี่นะคะ นี่นะคะ พี่อูคิดว่าพี่อูว่าจะเพิ่มเติมซันโทนิกลงไปในน้ำที่ฉีดลงไปในอันนี้นิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าเขาบอกว่าสรรพคุณเนี่ยมันช่วยเรื่องการงอกของเมล็ดด้วยนะคะ ศูนย์จุดสองห้า ซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตร มันน้อยมากอะนะคะ ใส่ลงไปด้วย เผื่อมันจะงอกได้ดีมากขึ้นนะคะ อืม พี่อูโรยไปอีกหน่อย อ่า นี่นะคะ เขย่าให้เข้ากันแล้วพี่อูก็ฉีดลงไป อืม วันนี้นะคะ วันที่หกนะคะ ที่เราเพาะเมล็ดกันนะคะ นี่ โอเค พี่อูก็ฉีด น้ำผสมซันโทนิกลงไปนะคะ อ่า โอเค ให้ชุ่มชื้น จากนั้นพี่อูจะ เก็บในถุง นะคะ เพราะพี่อูมีประสบการณ์ละ ไว้นอกถุงไม่ได้ หนูชอบมากนะคะ อืม แบบนี้ เราก็มัดปากถุงไว้ เดี๋ยวเราควรเขียน เขียนวันที่ลงด้วยนะคะ จะได้ เราจะได้ไม่ลืม นะคะ วันนี้วันที่หก เดือนสอง ปีสองหนึ่ง นะคะ เราใส่ชื่อเอาไว้ด้วยว่าเป็นเพาะเมล็ดของ ลองจีโลบ้า คูณกับ Black Velvet นะคะ อืม นี่นะคะ ทีนี้ล่ะ สองอัน เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ โอเค วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ